Okay, let's go.
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่าน วันนี้เราก็ถือโอกาสนะครับที่จะมา unbox แล้วก็รีวิวเจ้าที่นอน Coody นะครับที่นอน อพองลม ที่มีปั๊มลมในตัวนะครับที่นอน Coody สืบเนื่องจากในครั้งที่แล้วที่เราไปกางเต็นท์ที่เคบินนะครับอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานี ตัว <coughs> ที่นอนน่ะมันมีปัญหา คือปั๊มลมเสียงดังผิดปกติ เหมือนมีอาการไหม้แล้วก็ พอเติมลมได้สักพัก ที่นอนก็ยุบลงนะครับก็ไม่สามารถที่จะนอนได้ ก็เลยได้ ทำการติดต่อไปยังร้านที่เราซื้อนั่นก็คือ Full Camp นะครับ Full Camp เมืองเอก ในช่วง นั้นเลยนะครับก็ประมาณสัก ค่ำๆหน่อยนะครับเขาก็ตอบกลับมาอย่างรวดเร็วนะครับที่ร้าน Full Camp นะครับแล้วก็ดำเนินเรื่องดำเนินการ ในการทำการส่งคืนสินค้า แล้วก็ เราดำเนินการจากทางบริษัทหาสาเหตุว่ามันเกิดจากอะไรนะครับและในที่สุดนี่เราก็ได้ที่นอนเคลมกลับมาเป็นที่นอนใหม่นะครับทาง Full Camp ส่งไปรษณีย์มาให้นะครับได้เมื่อวานนี้ แต่แกะแล้วมันไม่มีแบตนะครับต้องลองไปชาร์จแบตดูก่อนนะครับให้เต็ม ก็เลยจะมา unbox ให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่ยัง ยังไม่แน่ใจว่าจะลองใช้ที่นอนปั๊มลมของอะไรดีนะครับนี่อีกหนึ่งทางเลือก Coody นะครับผม เดี๋ยวเรามาลองแกะกันเลยนะครับ บอกก่อนว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้ใช้เก้าอี้นะครับในการนอน เป็นเก้าอี้ของอ่าชายทิพย์ สามารถปรับเอนนอนได้นะครับเดี๋ยวจะมาทำรีวิวให้อีกทีแล้วกัน ตัวนี้ก็มาเริ่มกางกันเลยดีกว่า ปูที่นอนเลยดีกว่า ตัวกระเป๋าของ Coody นะครับก็จะเป็นผ้าลื่นๆหน่อย ก็ดีเลยนะครับ ซิปลื่นนะลื่น กระเป๋าใหญ่นะครับแล้วก็มีอุปกรณ์ ในการเป่าแยกให้นะครับ เพื่อมาเป่าข้างนอกเพิ่มเติมนะครับก็จะมีสายชาร์จแล้วก็มีหัวต่อทั้งหมดสามหัวนะครับ สามารถนำปั๊มออกมาเพื่อมาเป่า เพิ่มเติมลมได้แล้วก็หรือเอาไปทำอย่างอื่นได้ ตัวปั๊มเนี่ยสามารถที่จะ อ่าเป็นโคมไฟให้เราได้ด้วยนะเดี๋ยวให้ดู นี่นะครับ ตัวที่นอนของเขาเขาจะมีผ้าปูมาให้ในตัวเลยนะครับนี่จะเป็นสีนี้นะครับทั้งหมดจะมีสองสีนะถ้าจำไม่ผิดก็จะมีสีนี้แล้วก็สีเขียวอีกหนึ่งสี อ่ะเดี๋ยวเรา มากาง ปูเลยดีกว่า ตัวที่นอนนะครับผ้าปู ที่เขาให้มานะครับก็ จะเป็นผ้าปูที่มีรูตะข่ายแบบนี้นะครับ เขาบอกว่ามันสามารถช่วยระบายอากาศได้นะครับและนี่ด้านในของ ที่นอนเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มีซิปนะครับแล้วก็ <coughs> จะมีปั๊มนะครับปั๊ม ของเขา กดตรงนี้เพื่อเปิดฝานะครับแล้วก็สามารถที่จะดึง ออกมาเป็นอย่างนี้ได้ ตัวปั๊มก็สามารถแขวนเป็นไฟได้โดยการกดปุ่มตรงนี้นะครับนี่ แช่ไว้ ไฟส่องสว่าง ถ้าเราไม่ใช้เราก็ปิด นี่นะครับตัวรูเสียบปั๊มเข้าไป ด้านในนะครับ ปิดอตอนปั๊มเนี่ยให้เปิดฝาไว้นะครับแล้วก็เขาจะมีรู สำหรับปล่อยลมหรือสามารถที่จะใช้ปั๊มลม เข้ามาสูบแทนตัวนี้ได้นะครับ ก็ปิดก่อน อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มปั๊มกันเลยนะครับ มันก็จะมีทั้งหมด สามปุ่มนะ มันจะมีเขียนไว้ว่าปุ่มนี้เป็นปุ่มสูบเข้า อันนี้เป็นปุ่มที่สามารถที่จะสูบลมออกได้แล้วก็ ปุ่มนี้เป็นปุ่มปิด หรือว่าถ้าเรากดค้างเนี่ยมันจะเป็นปุ่มเทอร์โบนะครับในการสูบเข้าไปอย่างแรงนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยนะครับเนี่ย นี่อันนี้เสียงดีอยู่นะเอออันนี้เสียงดี เริ่มแน่นแล้วนะครับเพื่อนๆ พูดถึงระดับนี้มันก็ได้แล้วนะเดี๋ยวลองจัดทรงดูก่อนนะเพื่อนๆนะ เออในขนาดนี้ กำลังดีนะ ที่จริงเราสามารถที่จะ สูบเพิ่มเข้าไปได้อีกนะอย่างอย่างที่ผมบอกนะครับก็คือ ปุ่มตรงกลางเนี่ยเนี่ยเราจะรูดซิปให้ดูก่อน อ่าถ้าขนาดนี้ก็คือเราสามารถที่จะรูดซิปปิดได้เลย นะครับ นี่ อย่างนี้ปิดได้เลยคือ ประมาณนี้กำลังดี นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราอยากเติมลมเข้าไปอีก อย่างปุ่มนี้นะครับในปุ่มตรงกลางเนี่ยเราสามารถกดแช่เข้าไปได้เพื่อเป็นปุ่มเทอร์โบนะครับเพิ่มลมเดี๋ยวกดให้ดู นี่ แบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราก็ กดค้างไว้นะครับกดค้างไว้ เสร็จแล้วก็ปิดเฮ้ยตัวนี้ใช้ได้เลยนะครับ เราก็จะมาทดสอบความนิ่มนวลของเจ้าที่นอน เป่าลม Coody ดูนะครับนะปิดซิปก่อน นี่ฮะตัวนี้สามารถกดลงเข้าไปได้เลยนะก็เหมือนกับจุกลม ไอ เนี่ยจุกลมปิดเข้าไปได้เลย เนี่ย ทดสอบความนิ่มกัน มีน้ำหนักเบานะครับแล้วก็ ตรงนี้ สามารถ หิ้วได้ ยกได้ เคลื่อนย้ายได้ยกได้ อุ้ยเกือบทับแมว อุ้ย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 กระโดดแล้ว ห้ามขูดนะลูกอ่า ไม่ขูดนะครับ เออเออนี่ก็นอนได้เลย ถามว่าดีกว่าตัวที่แล้วไหมดีมากเลยนะครับเพราะว่าความ ความนิ่มเนี่ย ในระดับหนึ่งคือนอนแบบเหมือนนอนที่นอนได้เลยนะครับ ถามว่ามีเสียงไหมเวลากลิ้ง มีนิดเดียวนะครับนิดเดียว แทบจะไม่ค่อยได้ยินนะครับ แล้วก็ความยวบเมื่อคนนอนข้างๆผมว่าไม่น่าจะรู้สึกนะ นี่นะ นี่นะครับ ได้เลย เอ้ยโอเคเลยตัวนี้ ผมว่านอนสบายเลยนะ ยืนได้นะครับยืนได้ความแข็งแรงของที่นอนนะครับ แล้วนั่งข้างๆได้ไหมนั่งข้างๆ เฮ้ยนั่งข้างๆนั่งได้ครับสบายนะครับ และอีกอย่างเรื่องอ่า service หลังการขายถือว่าดีเยี่ยมเลยครับร้าน Full Camp นะครับ แล้วใครที่ต้องการที่จะไปเห็นร้านเขานะครับก็ไปได้นะครับ จี พี เอส ได้เลย ร้านเขาก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นโคมไฟ เก้าอี้หรือว่าเต็นท์นะครับที่นอน ไปดูได้เลยของสวยๆมีให้เพื่อนๆได้เสียตังค์แน่นอนนะครับ แล้วก็ เขาบอกว่าจะใช้ประมาณเวลาในการ ตรวจสอบสินค้าที่ว่ามีปัญหาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ วัน แต่ว่า กับเราเนี่ยก็คือมันอยู่ที่ประมาณไม่ถึง สี่ วัน ห้า วันเนี่ยได้แล้ว เขาก็ติดต่อกลับมาแล้วนะครับ รวดเร็วดีมากครับร้าน Full Camp นะครับโอเคแล้วส่วนวันนี้ก็ ลากันไปก่อนด้วยที่นอน Coody นอนนิ่มๆ นอนสบาย บ๊ายบาย อ่าในเมื่อเรากางที่นอนเสร็จแล้วและนี่ก็คือการเก็บที่นอนของเรา ก็คือที่เขามีปุ่มให้มานะก็เปิดฝา แล้วก็ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มดูดลมออกนะครับอ่าคอยดูนะครับผม หรือว่าจริงๆเราจะเอาตัวนี้ช่วยเอาออกด้วยได้นะครับนั่นก็คือการดึง
เบื่อชีวิต
ปุ่มนี้
เดิมที่มันซ้ำๆ I'm tired of the same old life that repeats
มันมีทั้งหมด สองชั้นนะครับนี่ อันที่สอง พอเราเอาออกมาปุ๊บลมก็จะออก
ไป ได้
แบบนี้นะ ลมก็จะออกแบบนี้เลยแล้วก็
I want to go anywhere I want
ถ้าจะ ให้เก็บไว้เราก็กดปุ่มนี้ช่วยได้นะครับในการเอาลมออก
ไม่ต้องคิดอะไรมากมาย let's ride ไม่ต้องคิดอะไรมากมาย let's ride Don't think too much, let's just fly. กระเป๋าและเรามา Pack your bags and follow ก็ต้องกลัวเราดนะ Don't be afraid of anything ไม่เที่ยวกันไปให้มันสุดขอบฟ้า Let's go travel, let's go to the edge of the sky ทิ้งความเศร้าไว้ข้างหลังปล่อยใจไปกับฉันนะทิ้งความเศร้าไว้ข้างหลังปล่อยใจไปกับฉันนะ
พอมาถึงตรงนี้เราสามารถที่จะไล่ลมได้เลยนะเพื่อน
ไปเที่ยวกันไปอย่าลืมทุก
โดยไม่ต้องใช้ปั๊มก็ได้ จะได้เป็นการถนอมตัวปั๊มไปในตัวด้วยนะครับ
Go travel, let's forget everything แค่มีเธอข้างกายแค่นี้ก็เกินพอ Having you by my side
นี่เราก็สามารถ เก็บ แล้วก็กดนั่งทับไปได้เลยนะครับ เพื่อไล่อากาศออกทางรูระบายของมัน
แสงดาวนำทางสองเราเคียงข้างกัน The starlight leads the way we stand by side by side เสียงเพลงเบาๆคลอเคล้าในคืนความ
อืม จริงๆเราปล่อยรูระบายทิ้งไว้แล้วเราไปทำอย่างอื่นได้เลยนะครับนี่
Dream เปิดใจให้ลองลอยไปด้วยกัน ไปเที่ยวกันไปให้มันสุดขอบฟ้า
เก็บ
Let's go
เรียบร้อย
let's go to the edge of the sky ทิ้งความเศร้าไว้ข้างหลังปล่อยใจไปกับฉันนะ
นี่เราก็เอาเข้ากระเป๋าได้เลย
Leave ความเศร้าไว้ข้างหลังปล่อยใจไปกับฉันนะ Leave the sadness behind, let your heart go with me ไปเที่ยวกันไปลืมทุกเรื่องราว Let's go travel, let's forget everything แค่มีเธอข้างกายแค่นี้ก็เกินพอ Just having you by my side, that's more than enough ไปเที่ยวกันไปให้มันสุดขอบฟ้า Let's go travel, let's go to the edge of the sky ทิ้งความเศร้าไว้ ข้างหลังปล่อยใจไปกับฉันนะทิ้งความเศร้าไว้ข้างหลังปล่อยใจไปกับฉันนะ Leave the sadness behind, let your heart go with me. ไปเที่ยวกันไปลูเอ็มทุก
จัดเก็บ เสร็จเรียบร้อย ที่นอนเป่าลม Coody มีปั๊มลมในตัว
ข้างกาย
แถมแถมแถม
Having you by my side is more than enough.
บ๊ายบาย